อ่ะสบายดียามเช้าเนาะ ประกอบส่ง สี่หน่วย ไปทางเหนือเราพู้นแหละ มาเบิ่งงานเราเนาะ เอ้าเบิ่งตัวนี้ซะ มันถูกแสงแดด ตัวนี้เป็นงานตะแกรงปั๊มเด้อลูกค้าเด้อ ใส่ขอบเหล็กแล้วเราจะโปะเหลี่ยมเหล็กคักแน่เนาะ เบิ่งสี โอ้ เม็ดสีเป็นเม็ดเป็นเม็ดเด้อ ตัวนี้หลังจากแห้งแล้วเด้อนี่ มันเป็นเม็ดแบบนี้เด้อ เป็นยางมักตูมแบบนี้เด้อ ส่วนด้านข้างจะเป็นหูจับเหล็ก ขอบเหล็กตะแกรงปั๊มงามๆเนาะ ลูกค้าถ้าได้สนใจมาเบิ่งได้เด้ออยู่ร้านเด้อ มีพร้อมส่งเนาะ โอ้ ดอขนาดเด้อสุดนี่ ส่งสี่หน่วยเนาะ เพราะลูกค้าเคยสั่งไปแล้วสี่หน่วย เอาเพิ่มอีกสี่ มาเบิ่งด้านข้าง สมด้านข้างเนาะ สวยๆเลย เอาไปตรงกันทุกวัย เอาให้เบิ่งด้านหลังเลย เอาเป็นออเดอร์สี่หั่นแหละ ด้านหลัง บัดส่วนหูจับเราก็ใส่ เออ สเปคอนใส่เป็นแบบนี้เอาเด้อ สเปคอนเด้อ เบิ่งงานสี ตัวนี้เป็นไม้สิบแปดมิลเต็ม สิบแปดมิลเต็มเลย เอาถ้าว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เด้อทางเบอร์โทร สองสองแปดเจ็ดสองศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ หรือว่าทางใต้คอมเมนต์ก็ได้ อยากรู้ทางใต้คอมเมนต์ อ่ะขอบใจเนาะที่เข้ามารับชมเนาะ หรือว่าเข้ามาเบิ่งอยู่ร้านได้เด้อ บ่ว่าจะเป็นสูตรอื่นก็มี เป็นสูตรแอมก็มี มีหลาย ลูกค้าอยากได้เป็นสองคูณสอง สี่คูณสี่มีเบิด อีกสองสามมื้อ LINE อาเดก็จะเข้ามาแล้ว เอาเนาะเราสิจบคลิปลงเท่านี้ก่อนเด้อ ขอบใจหลายที่เข้ามารับชม ประกอบต่อก่อนแล้วพาไปส่ง